กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวชุด อ่าไม่ต้องคิดเมทตองหนึ่งนะครับ ลูก ห้าสิบสี่ มิล อ่า งบ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ได้อะไรบ้าง ก็ หนึ่ง โซ่สเตอร์โอซากินะครับ เลทสี่สองศูนย์ อันนี้เป็นโซ่เลทสเตอร์เลทนะ แล้วก็ สองก็คือประเก็น ชุดบนนะ ตามที่เห็นเลย สามก็คือทำฝาสูบนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แหละ สี่ก็คือ ชุดน็อตและแหวน ห้าก็คือเสื้อสูบ เสื้อสูบแยงเสื้อสูบนะนี่แยงให้เรียบร้อยนี่ แยงแล้วทำเกลียวให้ด้วย ลูกสูบแหวน แล้วก็มีสติกเกอร์ผมอยู่ในนี้ ลูกสูบแหวนสติกเกอร์ นี่คือ สติกเกอร์ ลูกสูบแหวนสลักกิฟล็อกครบนะครับ สามพันสามร้อย บาทส่งมาทำนะครับ ส่งแค่เสื้อฝามาอย่างเดียวอย่างอื่น ได้ไปตามนี้เลย ถ้าส่งแค่เสื้อฝามาทำนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งกลับ อันนี้ก็นี่ผมไม่ได้คิดราคาลูกค้าเพิ่มนะ ก็กลายเป็นโปรเลย เพราะว่า ค่าส่งเนี่ยแม่งก็ต้องมีน่าจะสองร้อยกว่าบาทแล้ว พลาดเลย ก็คือทีแรกอะคุยกันไว้แค่ ชุดนี้ แค่เสื้อฝาคิดค่าส่งไปห้าสิบแล้วดูลูกค้าสั่งเพิ่มสเตอร์ เพิ่มน็อตอะไรพวกเนี้ยคือค่าส่งของสเตอร์เนี่ยมันหนักก็ยิ่งมันหนักมันก็ยิ่งแพงไงแต่อันนี้ไม่เป็นไรผมเหมาให้แล้วกัน เพราะว่ารับ รับรับราคาไว้แล้วก็เหมาไปขาดทุนนิดหน่อย ก็ ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ งบ สามพันสามร้อย บาท ทั้งเมทร้อยเมทตองหนึ่งนะ ราคาเท่ากัน อ่า อาร์ ซี ร้อยเหมือนกัน แล้วก็ ส่งแค่เสื้อฝามาทำเนี่ย พันห้าร้อยห้าสิบ แต่ไม่ได้ทำเกลียวนะท่านผู้ชม ก็คือเป็นตามเดิมที่ลูกค้ามา อันนี้เนี่ยคือทำเกลียวให้ด้วยเรียบร้อย คือพร้อมประกอบชุดนี้ โอเค บ๊ายบายจ้ะ